เมื่อวันพุธที่ 9 ธันวาคม 2563 พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ปฏิบัติภารกิจในจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายแสวงสิริจันทรโรภาส ประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิปู่ย่าอุดรธานี นายโกเมน ทีฆธนานนท์ รองประธานศาลปู่ย่าอุดรธานี สมัย 70 พร้อมคณะกรรมการและประชาชนชาวอุดรธานีร่วมต้อนรับ โอกาสนี้พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้เข้ากราบไหว้เทพเจ้า 3 องค์ เทพเจ้าตั้วเหล่าเอี้ยะ เทพเจ้าไช่สิงเอี้ยะ เทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ยะ และกราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่า พร้อมทั้งเดินชมอาคารพิพิธภัณฑ์คนคุณธรรม อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดา และชมศิลปะการชงชาแบบจีนโบราณ และกังฟูชา ณ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี